สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่าและสองสกุลค่ะ จากช่อง บ้านสวนณัฐนีกรซาลอนนะคะ เคยเจอแต่บ้านสวนธุรกิจส่วนตัว บ้านสวนธุรกิจส่วนตัวนะคะ เคยเจอแต่แต่อยู่บ้านสวน ต้องจะมาเจอที่ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปดูกันเลยสถานที่ ดูกันเลยนะคะ ครบเซตเลย ร้านตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ดูกันเลย ก็คือ ข้างบ้าน สถานที่ตาก ตากผ้านะคะ มีเถียงนาน้อยด้วยค่ะ มีเถียงนาน้อยด้วยนะคะ ไปดูหน้าบ้านเลย หน้าบ้านก็มีต้นไม้นะคะ เราก็มีหน้าร้านของเรานะคะ มีเจลล้างมือ มีป้ายชี้บอกด้วยนะคะ สถานที่ ธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านของตนเองแล้วค่ะ ได้มาประมาณสี่เดือน จะเข้าสี่เดือนแล้ว วันที่สามสิบพฤษภา จะเข้าสี่เดือนแล้วค่ะสถานที่น่าอยู่มากเลย น่าเย็นสบายด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละค่ะ ขอติดตามด้วยนะคะ ช่อง บ้านสวน รัชนีกรซาลอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยค่ะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ได้ตลอดทั้งปีปีหกสี่นะคะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์สีผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลด ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ฝากติดตามช่วยกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่องร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิดท้ายแล้วค่ะ บ๊ายบาย